แค่เบอร์เกอร์ลงยันต์คนจะคิดว่าเป็นแค่กิมมิค ไหนลองดูซิว่าร้านนี้มีของจริงไหม เอ๊ะแล้วอาหารอะไรที่ช่วยยกระดับจิตใจคน เอาความเป็นไทยเนี้ยมา blend กับความเป็นตะวันตก เราต้องเทข้าวซอยทิ้งเป็นหม้อๆกว่าจะได้รสชาติที่ดีที่สุด ในการที่จะประทับและเราสวดอวยพรเนี่ยเราต้องใช้ความพยายามอย่างมาก พี่บาสนะครับผมกวินพัฒน์สุทธิภัทรวนันท์นะครับเป็นเจ้าของนครมูเบอร์เกอร์ครับ จุดเริ่มต้นของนครมูเบอร์เกอร์นะครับก็คือเหมือนกับว่าเราเพิ่งผ่านพ้นช่วงที่แย่สุดของมวลมนุษยชาติก็คือเป็นช่วงโควิด ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะ support เพื่อนมนุษย์ใน way ของเราไม่มากก็น้อยเนี่ยครับซึ่งเรารู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องของอาหาร แล้วก็การนำซอฟต์พาวเวอร์ในการอวยพรแบบสไตล์ไทยเนี้ยเข้ามาบวกเดิมทีแบบพี่เป็นครีเอทีฟอยู่แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าเราสตาร์ทจากความคิดสร้างสรรค์ก่อนบวกกับความแตกต่าง ดึงเอาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยตรงนี้เข้ามา เมื่อมันสตาร์ทด้วยสิ่งที่มันเป็นครีเอทีฟแน่นอนความยากต้องบังเกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงที่เปิดแบรนด์นครมูเบอร์เกอร์นะครับคือมันเป็นอะไรที่ยากมาก ต้องยอมรับว่าคนไม่ค่อยเข้าใจเรา ว่าอันนี้คือร้านอะไรร้านเบอร์เกอร์แค่เบอร์เกอร์ลงยันต์คนจะคิดว่าเป็นแค่กิมมิค แต่เรามีการสวดจริง เรามีการที่อวยพรคุณลูกค้าจริง ๆ เรามีการทำงานร่วมกับอาจารย์สักยันต์จริง ๆ เรามีการเจิมจริง ๆ แล้วเรามีการที่สวดด้วยพลังงานสะอาดด้วยจิตที่ดีจริง ๆ อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเบรกกรอบจากการเป็นแค่ functional value ให้กำลังกลายเป็น emotional value ตรงนี้ขึ้นมา เรารู้สึกว่าเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ทั่วโลกยอมรับทานได้ทุกเพศทุกวัย ดังนั้นก็คือเราก็เลยมีการนำเอาอัตลักษณ์ของไทย เอาความเป็นไทยเนี้ยมา blend กับความเป็นตะวันตก ให้มันกลายเป็น fusion food ที่ก็ได้ได้ทีมงานมีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องนั้นๆ อย่างเช่นข้าวซอยเนี่ยได้ทีมจากทางเหนือเนี่ยเข้ามาช่วยในการ develop เราต้องเทข้าวซอยทิ้งเป็นหม้อๆกว่าจะได้รสชาติที่ดีที่สุดคั่วกลิ้งเนี่ยพี่ก็ได้ไป collab กับทางครัวคราฟแกงใต้ชื่อว่าแบรนด์กูแกงเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านแกงใต้ที่ถูกเชิญไปเป็นทำแกงไทยโชว์ที่ญี่ปุ่นเลยนะดังนั้นคือพี่ต้องการรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแท้ๆดั้งเดิมไว้ ในการประกอบ layer แต่ละ layer เรา work hard มาก ในการที่จะประทับและเราสวดอวยพรเนี่ยเราต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เราอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเอาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเที่ยวที่ไทยมากยิ่งขึ้นมันอาจจะไม่ใช่นครมูเบอร์เกอร์ก็ได้นะ แต่ว่ามันยังมีซอฟต์พาวเวอร์อื่นอีกที่น่าสนใจและนครมูเบอร์เกอร์เป็นหนึ่งในนั้น และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเป็นครั้งแรกของโลกเลยที่เราเอาลายสักยันต์มา top ลงบนเบอร์เกอร์ ซึ่งเรารู้สึกว่าลายสักยันต์นี้เป็นสิ่งที่ยอมรับของทั่วโลกเริ่มมากขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะ support เพื่อนมนุษย์ด้วยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ในการอวยพรเพื่อมนุษย์ทั่วโลกนี้ให้เขาได้รับแต่สิ่งดีหลังจากนี้ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจะต้องสปอตไลท์มาที่เรา แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่ไทยเท่านั้น ซึ่งตอนนี้กระแสตอบรับเบอร์เกอร์ลงยันต์สัญชาติไทยที่เป็นรสชาติไทยเนี่ยผลตอบรับเกินคาด มันไม่ใช่แค่ popular แค่ในไทย ตอนนี้มันกระจายไปยังสิงคโปร์ฮ่องกง สื่อต่างๆทั่วโลกเนี่ยเริ่มเป็นที่พูดถึง คือนครมูเบอร์เกอร์รู้สึกว่าในฐานะเป็นคนไทย เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจในฐานะที่เราสามารถที่จะดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกว่าถ้าคุณอยากจะกินเบอร์เกอร์สัญชาติไทยที่รสชาติมันอร่อยอร่อยเนี่ยแถมยังได้รับการอวยพรแบบสไตล์ไทย คุณต้องมาที่ประเทศไทยเท่านั้น การขอพรเนี่ยเราก็จะมีบทสวดให้ด้านหน้าร้านแล้วก็ให้คุณลูกค้าสามารถขอพรได้ แต่ว่าเราไม่อาจรู้เลยว่าลูกค้าขออะไรบ้าง แต่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเจออะไรประหลาดๆอย่างเช่น <laughs> วันนี้คืนดีลูกค้าแท็กมาที่ร้านเรา ซึ่งลูกค้าเขียนว่ามาทานเบอร์เกอร์ที่ร้านเรา แล้วลูกค้าก็เลยบอกว่าไหนลองดูซิว่าร้านนี้มีของจริงไหม ก็เลยขอพร ขอพรมากขอให้เขาถูกลอตเตอรี่ <laughs> แล้วปรากฏว่าถูกจริงๆ อีกเคสหนึ่งก็คือมาจากเพื่อนที่โพสต์แล้วก็บอกต่อเนี่ยครับ เพื่อนบอกว่ามาขอเรื่องงานแล้วก็ได้งาน เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาไปโพสต์ทำเป็นรีวิวให้ร้านเราเนี่ยครับ อย่างนี้เป็นต้น จุดยืนของเรา mission ของเราคือเราแค่ได้อวยพรคุณลูกค้าจากหน้าร้านออกไป ให้เขาได้มีความสบายใจ ให้เขาได้เจอสิ่งที่ดีหลังจากนี้ เราก็ถือว่าเราก็ ฟินแล้วก็ภูมิใจแล้วครับ คุณภาพมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิด word of mouth กระจายออกไป เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของการตลาดที่มันต้องเรียลมาก ลูกค้าเริ่มมาเป็นกระบอกเสียงให้เรา ลูกค้ามีรอยยิ้มกลับไปในเชิงของกำลังใจที่ดีกลับไป แถมลูกค้ายังประทับใจและ Amazing ในรสชาติของเรา มันจะยิ่งเป็นตัวการันตีให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเรามาถูกทางนะ แต่เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราเพิ่งเริ่มมาได้ แปด เดือน เส้นทางยังยาวไกล เราเองเราก็จะพัฒนาคุณภาพต่อไปอีก ไม่รู้จบอย่างเงี้ยครับผม เพราะทุกอาชีพมีคุณค่า ผมบาส นครมูเบอร์เกอร์